ชาวเน็ตขุดเจอขวัญ อุษามณี ให้เงินเดือนสาวใช้ดูแลหมาแมวเท่านี้ กลายเป็นกระแสข่าวที่หลายคนให้ความสนใจกันมากในตอนนี้สำหรับกรณีสาวใช้ออกมาแฉพฤติกรรมของดาราดังคนหนึ่งจ้างให้ไปเลี้ยงหมาที่บ้านย่านรามอินทราและถูกใช้งานหนักแทบไม่ได้นอนอีกทั้งยังให้กินข้าวจานเดียวกันกับจานข้าวหมางานนี้นางเอกสาวขวัญ อุษามณีได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกกับรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าเธอคือคนในข่าวนั้นจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีพฤติกรรมดังกล่าวตามที่สาวใช้คนนั้นอ้างซึ่งชาวเน็ตขุดย้อนไปเจอโพสต์ประกาศรับสมัครคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวของสาวขวัญ อุษามณีเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมกับแจกแจงรายละเอียดคุณสมบัติต่างๆและรายได้เงินเดือนของคนที่มาสมัครจะได้รับโดยระบุข้อความดังกล่าวว่ารับสมัครคนรักเลี้ยงสัตว์โดยมีรายละเอียดการทำงานดังนี้ 1. ดูแลน้องๆหมาและแมว 2. อาบน้ำให้อาหาร 3. หยุด 1 วันต่ออาทิตย์ 4. มีประกันสังคม 5. มีโบนัสพิเศษทุก 3 เดือน ซึ่งจะได้รับเงินเดือนจำนวน 9,000 ถึง 15,000 บาท ไม่รวมโบนัส และนี่คือเงินเดือนของสาวใช้ที่จะไปสมัครทำงานบ้านของนางเอกคนดังนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com